แพท ณปภาถึงกับไปไม่เป็นเขินหนักดาราหนุ่มสารภาพรัก งานนี้แม่บุ๋มปนัดดาถึงกับเชียร์หลังจากที่เปิดโมเมนต์สุดน่ารักผ่านทางรายการอย่างตกมันบันเทิง ที่แอบถ่ายไว้ในช่วงอัดทำรายการของศึก 12 ราศี ที่ขณะนั้นทางด้านพิธีกรกำลังสัมภาษณ์ถึงหนุ่มหยวน ดราก้อนไฟว์ พูดคุยไปมาแต่จับสังเกตถึงหน้าดาราสาวอย่างแพท ณปภาที่กำลังตั้งอกตั้งใจฟังแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จนกระทั่งพิธีกรต้องถามว่าเป็นอะไร ทางด้านแพทก็ได้ตอบว่าแอบปลื้มหนุ่มหยวนมานานแล้ว งานนี้ทางด้านหนุ่มหยวนก็บอกว่าแอบปลื้มสาวแพทมานานแล้วเช่นกัน พร้อมดูเหมือนว่าหนุ่มหยวนจะอยากจริงจังด้วยเลย บอกเห็นสาวแพทดูแลครอบครัวมาอย่างหนัก ทางด้านหนุ่มหยวนอยากจะเข้าไปช่วยดูแล จนทำเอาสาวแพทเขินจนยิ้มแทบไม่หุบเลยงานนี้ ล่าสุดหนุ่มหยวนโพสต์ภาพออกกำลังกายพร้อมแคปชั่นหวานไปอีกว่า ไม่มีโหมดโหด ไม่มีโหมดโกรธ มีแต่โหมดกอด จบงานครับ เสร็จงานแล้วได้เหงื่อเยอะมากๆ พลังยังเหลือ วันนี้เอาไป 1,000 แคล รอบหน้า 2,000 ไม่โค้ด @อาร์มอภิชัยวันดีปล.ขอบพระคุณทุกกำลังใจในทุกๆเรื่องนะครับ ได้รับข้อความและได้อ่านไปบ้างแล้ว แต่ไม่ครบทุกคนต้องขออภัยนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้กันและกันครับ